สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่กี้ทำของหวาน มาให้ป๋าโอ๋นะครับ เขาจะกินแกง นะครับ ไม่ใช่แกง นี่ครับ ฟักทองนะครับเพื่อนๆ ตอนใหญ่ๆ ใส่กะทิ นะครับเพื่อนๆ เขาจะกินเย็นๆครับ ก็เลย ต้องรีบมาทำก่อนพาพี่เปาไป อาบน้ำ นะครับ เพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อตัด มันเค็มแปร่มแปร่ม นิดหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เอาน้ำ เทผสมลงไป สักหน่อย เพื่อเขย่ากะทิ นะคะเพื่อนๆ เขย่าหน่อย นะครับ ทีให้มันแตกนิดหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ อาจจะดู ตาลาย นะครับ นี่ ชิมก่อน เค็มปะแล่มปะแล่มปะแล่ม นะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวแค่นั้นนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจฉัน แค่นั้นนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำตาล มะพร้าวนะครับเพื่อนๆ นี่ น้ำตาลมะพร้าว ทำให้กะทิแตกมันนิดหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ใส่มันเข้าไปแค่นี้ อุ๊ย ตายแล้ว อุบิเหตุนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม อุ้ยเลย กะทิแตกมันนิดหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ไป นี่ก็ดูสูตรจาก YouTube นี่นะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวไม่เป็น แต่ก่อนอยู่กับยายงามก็ยายงามก็ทำให้กิน แม่กี้ทำกับข้าวไม่เป็นเลย พอมาอยู่บ้านเหลืองนี่แหละครับ มาได้มีบ้านของตัวเอง แล้วก็เปิดร้านขายของ ยายงามก็ส่งข้าวอยู่ ส่งกับข้าว แต่ไม่ได้ส่งทุกคาบ เราก็ทำเอง ด้วยความที่บางทีพี่เปาเขาก็อยากกินอาหารแบบสมัยใหม่ เฟรนช์ฟรายทอด สปาเกตตี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารแช่แข็งให้พี่เปาบ้าง แล้วก็บางทีเขาก็อยากกินอะไรทอดๆ อยู่หลังบ้านนะคะ อยู่หลังบ้านครับ เนี่ยครับ ใช่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ เร่งไฟแค่นี้หน่อยหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะคะเพื่อนๆ กับข้าวแม่กี้ก็ทำไม่ได้ไปซะทุกอย่าง ทำเป็นบางอย่าง นี่ค่ะ สีสันน่ากินไหม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ